สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพันธ์ลวกผัก กะหล่ำปีนะคะ จะกินกับน้ำพริกด้วยค่ะพี่น้อง จะกินกับ ซุปมะเขือใส่ปลาทูค่ะนี่ค่ะ กำลังลวกผักกะหล่ำปีใส่กระทะนี่ค่ะ น้ำเดือดพุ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 ดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูต้มหม้อปลาร้านะคะ นี่ค่ะ ต้มหม้อปลาร้าพี่น้อง มีปลาทู มีพริก มีมะเขือ มี หอมกระเทียม โอ้เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง มาเบิ้งเด้อค่ะเด้อ มากินน้ำกันเด้อค่ะ น้ำพริกปลาทูใส่มะเขือ แล้วก็กินกับลวกผักแซ่บเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ น้ำพริกลวกผักลวกค่ะมื้อนี้ค่ะแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ เอามาดูกันเลยค่ะ มาดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้จะ ตำ แจ่วค่ะ ลวกผักแซ่บๆ ลวกกะหล่ำปีค่ะกำลังต้มฟดเละๆอยู่ค่ะ ก็จะมี อ่า ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ แจ่วคือที่แซ่บแท้เนาะ คนน่ะปลาทูเบิ่งพี่น้อง โอ้ ปนปลาทูกับข้าวบ้านๆเขาค่ะมื้อนี้ เอ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ตอนนี้คมพันธุ์กำลังอัดวิดีโอ ปนปลาทูอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง เจียวปลาทูใส่บักเขือ พ่ออยากกิน พ่อบอกว่าเฮ็ดให้มันแซ่บเด้อประซานวะ คมพันธุ์ก็จะทำสุดฝีมือแหละค่ะ เอาให้แซ่บๆนัวๆปะเอาคุณฤทธิ์ถอยไปทางนู้น เอามาดูค่ะ ตำใส่กันนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดบ่ยากจักหน่อย ลวกผักให้เปื่อยจักหน่อยเพราะว่า พ่อแม่ เคี้ยวลำบาก อาหารผู้สูงวัย บักพริกก็บ่ต้องตำแหลกเดี๋ยวจิเผ็ดแค่นี้พอค่ะ นี่ค่ะ อ้าวพอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเผ็ดเดี๋ยวจะกินกันไม่ได้อีกพอแล้วค่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ คุมพันที่คนในครกเลยได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง คนในครกเลย
เขาอย่างมากิน
เสร็จแล้วค่ะ แก้วปลาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอ่อ ซุปบักเขือใส่ปลาทูค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ซุปบักเขือป่นบักเขือซุปบักเขือใส่ปลาทูแซ่บแซ่บพอค่ะพี่น้องมากินน้ำกันได้อค่ะเด้อนี่ค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณเลยนะค่ะพี่น้องปื๊ดเป็นแซ่บค่ะ ข้าวเหนียวตุ้ยเด้บัดนี้พุ่นนะ ข้าวเหนียวตุ้ยแซ่บๆมากินน้ำกันได้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ซุปมะเขือซุปมะเขือขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณเลยล่ะเสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทูค่ะพี่น้องละกะ ปืดลวกกะหล่ำปีแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาทานด้วยกันนะคะซุปมะเขือกับลวกผักค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ยอาหารบ้านๆเขาเนาะเนี่ย เนี่ยซุปมะเขือเนี่ยใส่ปลาทูโต้ยย้อยแล้วก็ ลวกกะหล่ำปีนี่ค่ะอาหารมื้อ อาหารตอนเย็นค่ะครอบครัวคำพันธ์นี่แหละกินน้ำพริกค่ะวันนี้ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ